สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี คนที่ชอบบอกว่าประเทศไทยนั้นควรจะเป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่น ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ก่อนอื่นผมไม่เคยมองเลยว่าญี่ปุ่นนั้นเป็นต้นแบบประชาธิปไตยที่ดี เสร็จแล้วในขณะเดียวกันนั้นญี่ปุ่นมีระบบรัฐสภาที่พอถึงเวลาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่เข้าถึงอำนาจได้นั่นก็คือพรรค Liberal Democratic Party of Japan นะพรรค แอล ดี พี พรรคเสรีประชาธิปไตย น้อยครั้งที่อีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนเป็นพรรคฝ่ายค้านถาวรเนี่ยนะฮะพรรคประชาธิปัตย์ของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะพรรค Democrat Party Japan จะเข้าถึงอำนาจได้คราวนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยบังเอิญพรรค ดี พี เจ เข้ามาแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เปลี่ยนมาแล้วนะฮะเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีโยชิฮิโกะโนดะ นะน้อยครั้งที่พรรค ดี พี เจ จะเข้าถึงอำนาจเพราะฉะนั้นต้นแบบที่บอกว่าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยถึงเวลามีระบบรัฐสภาที่ดูเหมือนว่ามีเสถียรภาพแต่ว่าในความเป็นจริง รัฐมนตรีถูกกดดันแป๊บเดียวก็ลาออกผลงานของนายกรัฐมนตรีที่เด็ดขาดที่เป็นตัวอย่างจริงๆที่อยู่อย่างมีเสถียรภาพอยู่ได้นานแล้วก็สร้างผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง แบบจูนิจิโร่ โคอิซูมิอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีนานทีปีหนจะมี ส่วนใหญ่รัฐบาลจะ เข้ามาเร็วแล้วก็ไปเร็วเสถียรภาพในการปกครองในการบริหารประเทศไม่ค่อยมีเพราะญี่ปุ่นไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีสักเท่าไหร่เลยสำหรับระบบรัฐสภาที่เขามีอยู่ ทีนี้ผมเห็นโพลล่าสุดผมคิดว่าบางทีเนี่ยปัญหาอยู่ที่ประชาชนชาวญี่ปุ่นเอง คือไม่ได้ไม่ได้จะว่าคนญี่ปุ่นแต่ว่า มันแปลกที่เวลามีการทำโพลเนี่ยนะฮะอย่างล่าสุดมีการทำทำโพลความคิดเห็นประชาชนชาวญี่ปุ่น ว่าคิดอย่างไร กับรัฐบาลตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าคะแนนนิยมของโยชิฮิโกะโนดะทั้งทั้งที่อยู่ในตำแหน่งมาไม่นานเนี่ยนะฮะ เหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ approval rating ของโนดะเหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่ พรรค ดี พี เจ ชนะการเลือกตั้งเข้ามาใหม่ๆแล้วมีนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งเนี่ย คะแนนนิยมของนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งก็อยู่ในระดับประมาณนี้นั่นแหละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยเปลี่ยนแล้วก็เอาคนใหม่เข้ามา สิ่งที่น่าเศร้ามากไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณย้อนกลับไปดูการทำโพลแบบนี้ ในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลของพรรค แอล ดี พี ตอนนั้นประชาชนชาวญี่ปุ่นก็เบื่อหน่าย เขาก็บอกเหมือนกันว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสนับสนุนรัฐบาลของพรรค แอล ดี พี เขาก็เลยจัดให้มีการเลือกตั้งไงฮะ พอถึงเวลามีการเลือกตั้งพรรค ดี พี เจ เข้ามาคะแนนนิยมก็ไม่ได้สูงไปกว่า พรรค แอล ดี พี เลย อ่านไปดูแล้วผลของโพลในรอบนี้ระบุว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จะลงคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรค แอล ดี พี ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งตามกำหนดการจะมีขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแต่ว่าตอนนี้มีกระแสกดดันที่จะให้ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งในปีนี้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ยบอกว่าจะเลือกผู้สมัครของพรรค ดี พี เจ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าและอันนี้อาจจะคล้ายๆกับเมืองไทยก็คือว่ามีกลุ่ม ที่อยู่ตรงกลางที่เบื่อหน่ายนักการเมืองเบื่อหน่ายสสเบื่อหน่ายรัฐมนตรีเบื่อหน่ายนายกรัฐมนตรีที่ อยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นตอนนี้ที่ระบุว่าไม่ตัดสินใจจะเลือกพรรคการเมืองใดแล้วก็เบื่อไปหมด กระแสกลางเหมือนเป็นกระแสหลักที่ไม่ได้เข้า กับฐานเสียงของพรรคใดพรรคหนึ่งบอกว่าเบื่อหมดทั้ง ดี พี เจ แล้วก็ แอล ดี พี มันน่าสนใจว่าในที่สุดแล้วประเทศที่พัฒนาอย่างญี่ปุ่น ประเทศที่เศรษฐกิจภาคเอกชนนั้นสามารถเดินไปได้ด้วยตนเองแบบที่ไม่ต้องพึ่งภาครัฐ ถึงแม้ว่าจะเดินไปได้อย่างฝืดๆแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไว้วางใจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐมนตรีอยู่แล้วเนี่ย ถึงเวลามาถึงจุดที่ประชาธิปไตยพัฒนามาในแบบที่เป็นระบบรัฐสภาแบบที่โลกนั้นยอมรับ นะไม่มีการแทรกแซงจากอำนาจพิเศษใดๆบทบาทของกองทัพก็ถูกลด ลงไปในแบบที่ แทบจะไม่มีบทบาทเลยด้วยซ้ำไปถ้าไปดู Japan Self Defense Force เนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าประชาชนก็ยังเบื่อหน่ายกับสส และรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอยู่ ในแบบที่ไม่แตกต่าง อย่างที่ได้เห็นในประเทศอื่นๆในเอเชีย ที่ด้อยพัฒนากว่านะยกตัวอย่างฟิลิปปินส์ยกตัวอย่างประเทศไทยอะไรอย่างนี้ มันทำให้น่าจะรู้สึกแย่พอสมควรกับระบบรัฐสภา เพราะว่าถ้าดูโมเดลของญี่ปุ่นแล้วแสดงว่าวันหนึ่งถ้าประเทศไทยพัฒนาระบบการเมืองและเศรษฐกิจไปถึงขั้นญี่ปุ่นเนี่ย คนก็ยังเบื่อสสอยู่ดี ผลงานของคณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็จะยังไม่โดนใจประชาชนอยู่ดี อาจจะไม่เบื่อง่ายเท่าชาวญี่ปุ่น แต่ว่าความเบื่อหน่ายที่คนมีความไม่มีความกระตือรือร้นต่อ กระบวนการการเลือกตั้งที่มันเป็นอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะเห็นเหมือนกันในประเทศไทยถึงแม้ว่าเราพัฒนาไปถึงระดับญี่ปุ่นแล้วนะมันเป็นเหมือนเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่ต้องการให้ ราษฎรหรือประชาชนนั้นมีความกระตือรือร้นต่อการพัฒนาการของประชาธิปไตยและก็บทบาทของสสแล้วก็รัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับจะมาดูเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่ารัฐบาลพร้อมจริงหรือเปล่ากับฝ่ายค้าน ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นซึ่งไม่ทราบว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะคะแนนเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นคงจะมีมากเพียงพอที่จะทำให้ไม่ต้องมีการ โหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนไหนเลยแต่ว่า เวลามีเนื้อหาที่นำเสนอออกสู่สาธารณชนผ่านสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะแล้วมีการถ่ายทอดสดการอภิปรายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยในผมคิดว่าในในสื่อสารมวลชนกันเองเนี่ยบรรดาผู้สื่อข่าว บรรดานักข่าวบรรดานักเล่าข่าวนักวิเคราะห์ข่าวบรรดาพันดิตต่างๆที่นั่งฟังอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาฟังข้อมูลเขาฟังการอภิปรายแล้วฟังฟังการชี้แจงจากรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะตัดสินได้ว่า ฝ่ายไหนชนะ นะฮะคือ คือถึงเวลาเนี่ยรัฐบาลชนะอยู่แล้วในความเป็นจริงแต่ว่าเขาจะตัดสินได้ว่าข้อมูลที่นำเสนอจากฝ่ายค้านมันมั่วหรือมันจริง อันนี้ผมคิดว่าณเวลานี้ประชาธิปัตย์ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่อภิปรายเรื่องเศรษฐกิจอาจจะเป็นคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีอาจจะเป็น คุณชวนนท์ก็ได้อาจจะไม่อาจจะรู้สึกไม่ได้อาจจะเป็น คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณกรณ์จาติกวณิชนะหรืออาจจะเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่ว่า ถึงเวลาเนี่ยนะฮะถ้าค้นหาข้อมูลได้ครบถ้วนพอเนี่ย ผมคิดว่าในประเด็นเศรษฐกิจเนี่ย รองนายกรัฐมนตรีคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนั้นไม่น่าจะสามารถรับมือได้ในแบบที่เอาชนะ ใจนักวิชาการหรือสื่อมวลชน ที่ดูการอภิปรายอยู่ ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าคุณไปขุดข้อมูลงานวิจัยของทาง ที ดี อาร์ ไอ ถ้าคุณไปเอาบทสัมภาษณ์ ของดรนิพันธ์พัวพงศกรของดรมานสยามวาลา คุณไปขุดดูคอลัมน์เก่าๆของหนังสือพิมพ์อย่างเช่น Post Today หรือแม้กระทั่งไทยโพสต์เกี่ยวกับ โครงการรับจำนำข้าวคุณไปเอาตัวเลขเศรษฐกิจเกี่ยวกับการส่งออก เกี่ยวกับการเติบโตของ จี ดี พี ที่มันไม่ค่อยจะน่าสนน่าน่าจะดีสักเท่าไหร่ในปีนี้เนี่ยคุณรวบรวมมาทั้งหมดถ้าคุณเล่าเรื่องได้ดีมากพอผมคิดว่าคุณสามารถเอาชนะใจประชาชนที่ฟังอยู่ได้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่ารองนายกกิติรัตน์นั้นดูแลเศรษฐกิจได้ไม่ดีพอ นะครับถึงแม้ว่าคงจะอยู่ในตำแหน่งต่อไป คราวนี้ถ้ามาดูตัวเลขล่าสุดของทางสภาหอการค้าไทยซึ่งเข้าไปทำการสำรวจ ความคิดเห็นของสมาชิกหอหอการค้าไทยในแปดกลุ่มธุรกิจเนี่ย ปรากฏว่าผลกระทบนะทางด้านการส่งออกที่ลดลงไปเนี่ย จากปัจจัยในประเทศและวิกฤต เศรษฐกิจโลกเนี่ย มันมีผลกระทบมากถึงขนาดนี้นะฮะกลุ่มสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเนี่ยตัวเลขการส่งออกในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยนะฮะตัวเลขห้าเดือนแรกเนี่ยส่งออกลดลง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตัวเลขการส่งออก ในช่วงห้าเดือนแรกลดลง สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอาหารเนี่ยนะฮะหกเดือนแรกตัวเลขการส่งออกลดลง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มยางพารานะฮะตัวเลขการส่งออกลดลง สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง กลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์พบว่าตัวเลขการส่งออกลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ในช่วง หก เดือนแรกนะฮะ กลุ่มข้าวเนี่ยนะฮะยอดส่งออกลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่งออกโดยรวมที่ลดลงในกลุ่ม แปด กลุ่มนี้ซึ่งสำคัญมากสำหรับธุรกิจไทยต่างๆลดลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนแรก ซึ่งเป็นมูลค่าการส่งออกโดยรวมที่ หายไปเนี่ย ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน ล้านบาทนะฮะอันนี้เป็นการสูญเสียรายได้ที่รุนแรงมากต่อภาครัฐนะฮะถ้าไปดู เศรษฐกิจภาคการเกษตรในปีนี้น่าจะขยายตัวได้ สามจุดแปด ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ต่ำกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจโดยรวม แล้วถ้าไปดู ทิศทางของการขยายตัวของ เศรษฐกิจภาคเกษตร ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ย โตเพียงแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่สำคัญเนี่ยข้าวกับพารามันไปไม่ได้นะนโยบายยังไปไม่ได้ในสองเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นจุดอ่อนที่ชัดแจ้งอย่างมากสำหรับทั้งฝ่ายค้านและทั้งนักวิชาการและถ้าเกิดขุดกันดีๆเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็จะทำให้รัฐบาลนี้อ่อนแอลงไปพอสมควร พูดถึงเรื่องของรัฐบาลนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครแต่ว่า เว็บประชาไทเนี่ยเจอปัญหาอีกแล้วผมเข้าเว็บของฝ่ายเสื้อแดง เว็บของฝ่ายที่เสื้อแดง hardcore หรือเว็บที่เป็นวิชาการที่จริงๆแล้วไม่ใช่เสื้อแดงแต่ว่า มีมุมมองของฝ่ายเสื้อแดงเยอะเนี่ยนะ แล้วผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมพูดไว้แล้วว่า True เนี่ย สั่งบล็อกประชาไทย ผมคิดว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วผมก็พูดได้หลายครั้งแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ผู้บริหาร True ในระดับสูงสุด สั่งการลงมาว่าให้เลิกบล็อกเว็บประชาไทยคราวนี้ถ้า True ไม่เลิกบล็อกกสทช.หรือกระทรวง ไอ ซี ที ไปสั่งให้ True เลิกบล็อกประชาไทยได้ไหมฮะแล้วถ้ามันยังบล็อกอยู่เนี่ยนะฮะและเสร็จแล้ว True บอกว่าคุณไม่ได้บล็อกเนี่ยนะฮะ ก็กรุณามีใครชี้แจงหน่อยว่าทำไมมันถูกบล็อกเวลาคนนั้นเข้าไป ผมใช้ ที โอ ที ที่บ้าน เมื่อวานก็เข้าประชาไทยไม่ได้บางคนบอกว่า robot ยิงเข้าไปมีคนยิงก่อกวนทำให้เข้าเว็บไม่ได้ แต่ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นกับเว็บอื่น นั้น ที โอ ที และ True ในที่สุดแล้วเนี่ย ขอให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพเนี่ย ไปจัดการเรื่องนี้ได้ไหมฮะ คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกพรรคเพื่อไทยในครั้งที่แล้ว ก็คือว่าเข้าไปจัดการในสิ่งที่มันเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการสื่อสาร ถ้าเว็บมันโอ้โห ดูหมิ่นในแบบที่ แย่จริงๆผิดกฎหมายจริงๆผิดมาตรานู่นนี่ผิดหมดเนี่ย คุณก็ต้องบล็อกไปเถอะผมคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่พอรับกันได้แต่ว่าถ้ากระทรวง ไอ ซี ที ปล่อยให้มีการโจมตีเว็บ ที่จริงๆแล้วควรจะมีการ เข้าถึงได้โดยประชาชนเนี่ยอย่างประชาไทยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเลือกเพื่อไทยคราวที่แล้วไปทำไม นะถ้าเลือกประชาธิปัตย์เข้าไปหรือภูมิใจไทยเข้าไปแล้วถึงเวลาบล็อกเว็บเว็บพวกนี้ผมก็จะไม่แปลกใจ แต่ว่า ถ้าเพื่อไทยไม่ทำภารกิจนี้อย่างน้อยเนี่ยเปิดให้มีเสรีภาพมากขึ้นเนี่ย ในที่สุดแล้วกระทรวง ไอ ซี ที ภายใต้รัฐบาลนี้ก็จะไม่ดีไปกว่ากระทรวง ไอ ซี ที ภายใต้รัฐบาลก่อนหน้านี้และรัฐบาลที่จะเข้ามาหลังจากนี้ นะเพราะฉะนั้นขอให้ทำงานกันหน่อย เรื่องเสื้อแดง ประเด็นเรื่องเสื้อแดงวันนี้คือมัน สื่อมวลชนให้ความสนใจมาก เหลือเกิน มากเกิน ที่ควรจะให้ความสนใจได้ซ้ำไป มวลชนก็มาชุมนุมกันเยอะ แต่พูดตามตรงถามจริงๆฮะ ถามจริงๆบรรดาผู้ชมรายการนี้ที่เป็นสายก้าวหน้าหัวก้าวหน้าต่างๆถามจริงๆบรรดาคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปถามจริงบรรดาคนที่เป็น คนที่ใส่เสื้อสีแดงในวันนี้ ถ้าเกิดมีการ ไม่ปล่อยให้ประกันตัวคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณณัฐวุฒิใสเกื้อ คุณเจ๋งดอกจิกและคนอื่นๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะ equation หรือสมการในการต่อสู้ทางการเมืองตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมฮะ ผมแค่นั่งคิดว่ามันจบไปแล้ว ผมก็นั่งคิดว่าเมื่อเสื้อแดงยอมสยบต่อศาลก็คือการปราชัย อย่างกับเสื้อแดง มีสิทธิ์ที่จะไม่สยบ ต่อศาล การชุมนุมในครั้งนี้มี ในที่สุดแล้วจะมีผลไหมฮะ ถึงเวลานี้คุณคิดว่าถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวการนำทั้งหมดเนี่ยเสื้อแดงจะทำอะไรได้เหรอฮะ มันผ่านจุดนั้นมาแล้วฮะ ทำไมผมพูดอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า และผมไม่ได้ว่าควรควรจะอารยะขัดขืนต่อศาลนะฮะผมคิดว่าการเคารพต่อคำพิพากษาของศาลก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในภาพรวม ตัวอย่างของเสื้อแดงณเวลานี้โมเดลผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เสื้อแดงนั้นเดินตามในที่นี้ คือรัฐบาล คือสภา และรัฐบาลและสภานั้นเป็นเด็กดีและยอมสยบ ต่ออำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้ว เป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำ ภายใต้บริบทที่เป็นอยู่ในสังคมในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้ผมเชื่อเลยว่าศาลนั้น เขาไม่เกรงกลัวต่อแรงกดดันจากมวลชนที่ไปอยู่หน้า บนถนนรัชดาในวันนี้ เขาไม่เกรงกลัวและเขาก็ไม่ควรที่จะเกรงกลัว ปัญหาวิกฤตทางการเมืองในรอบนี้มันมาถึงจุดที่ และนี่เป็นสิ่งที่ผมเห็นต่างกับวันนั้นที่ผมฟังคุณเต่านาออกรายการดีว่ามาถึงจุดที่ การปราชัยได้เกิดขึ้น การปราชัยในที่นี้ได้เกิดขึ้นระหว่างมวลชนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยผ่านรัฐสภาผ่านรัฐบาล ต่อเครือข่าย ของอำนาจรัฐ ที่มีอำนาจผ่านกลไกทางตุลาการ การปราชัยมันได้เกิดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นศาลเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องเคลื่อนไหว ตามอิทธิพลของมวลชนเสื้อแดงอีกต่อไป ในเมื่อผู้ใหญ่ที่เสื้อแดงนั้นเดินตามและนั่นก็คือเพื่อไทยและรัฐสภา สยบต่ออำนาจศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว ถ้าเกิดอันนั้นเกิดได้อันนี้ก็จบ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาคุยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันต่อครับ ยังหาคนแทนโคฟี่อนันต์ไม่ได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ในซีเรียก็น่าสนใจฝ่ายต่อต้านยังไม่สามารถยึดเมืองอเลปโปได้นะครับฝ่ายรัฐบาลยึดเมืองอเลปโปได้อยู่ณเวลานี้แต่ว่าฝ่ายต่อต้าน Free Syrian Army เนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถสังหารนายพลชาวรัสเซียได้คนหนึ่ง แล้วก็ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้บางส่วนแสดงว่ารัสเซียเข้าไปช่วยซีเรียใน ซีเรียช่วยอาซาดในซีเรียซึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่า เอฟ เอส เอ Free Syrian Army ก็บอกว่าเขาสังหารนายทหารชาวรัสเซียได้หนึ่งคน ซึ่งเขาไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับ เอฟ เอส เอ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็ฟังหูไว้หูแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังเป็นสงครามกลางเมืองอยู่แต่ว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลของอาซาดยังคุมเกมได้เพิ่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทั้งๆที่นายกคนเดิมเพิ่งหนีลี้ภัยไปในต่าง ประเทศ พักเรื่องซีเรียไว้แล้วกันนะฮะมันเป็นสงครามที่จะมีอีกยาวนานมากันที่ Daily Quote ในวันนี้นะฮะ คุณปูนเทพสิรินุพงศ์ต่อด้วยนะคุณคมสันโพคงเชิญฟังดูครับ
นูญเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ย จริงๆแนวคิดเนี่ยมันเกิดมาในเยอรมันในออสเตรียคนที่ก็เสนอขึ้นมาเนี่ยก็คือเคลเซนที่เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่ตั้งแต่ขั้นตอนการเกิดขึ้นของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆเป็นองค์กรลอยมาจากฟ้าเข้ามาควบคุมการใช้อำนาจของสภานิติบัญญัติเข้ามาควบคุมอำนาจของผู้แทนประชาชน แต่มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับ concept ที่ว่าไอ้ตัวองค์กรที่เข้ามาควบคุมเนี่ยคุณเองก็ต้องมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย ที่อย่างน้อยต้องเชื่อมโยงกับประชาชนหรือเชื่อมโยงกับผู้แทนประชาชนเพื่อให้มันชนกันได้อันนี้เป็น concept ที่มันเกิดขึ้นมาของผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญคุณไม่ใช่เป็นเทวดาลอยมาพิทักษ์แต่คุณมาในนามของประชาชนเหมือนกันอาจจะผ่านผู้แทนมา ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันพร้อมจะให้องค์กรตุลาการเชื่อมโยงกับประชาชนหรือมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยถึงขั้นนั้นแล้วหรือยัง ความ อำนาจกับความรับผิดชอบมันมาพร้อมกันนะครับถ้าใครดูสไปเดอร์แมนก็จะรู้ นะครับดังนั้นถ้ามีอำนาจเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบและระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอันนี้เป็น concept ที่ว่าถ้าเราจะให้อำนาจใครเข้ามามีอำนาจเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบมีความเชื่อมโยงทางประชาธิปไตยกับประชาชน
ผมต้องมองในเรื่องของการบรรลุถึงความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ ผมไม่ไปถึงเรื่องว่ารัฐธรรมนูญนั้นชอบรัฐธรรมนูญหรือไม่มาเกิดจากวิธีไหนนะฮะพอถ้าพูดไปแล้วมันก็ไปต่ออย่างที่พี่คำนวณว่ามันก็ตีปิงปองอะแต่จริงๆผมชอบตบปิงปองมากกว่าตี นะ คือรัฐธรรมนูญประเทศไทยแทบจะไม่มีฉบับไหนที่ไม่มาจากการรัฐประหารแม้แต่สองสี่เจ็ดห้าก็มาจากการปฏิวัติรัฐประหารใช้อำนาจเหมือนกัน เพียงแต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่อ้างประชาธิปไตยแล้วบอกว่าไอ้นั้นชอบธรรมที่สุด ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ในความรู้สึกของคนคนอื่นเขารู้สึกอย่างเดียวกันหรือเปล่า นะฮะ ทีนี้ในเรื่องของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเรากลับมาคุยกันตรงนี้เนี่ยโดยทางออกโดยอะไรก็แล้วแต่ จริงๆการพัฒนาการของคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยฮะ หลายประเทศยอมรับในเชิงของการวางหลักการเป็นบรรทัดฐาน เราจะพบว่าการมีประมวลกฎหมายทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ล่องลอยมาจากอากาศ นะไม่ใช่คัมภีร์พระธรรมศาสตร์ซึ่งพระมนูธรรมศาสตร์บินไปจากเขาจักรวาลแล้วไปคัดลอกจากกำแพงจักรวาลมาแบบที่เราเรียนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วการเกิดกฎหมายต่างๆประมวลกฎหมายแม้แต่รัฐธรรมนูญซึ่งมีการรวมหลักการในจารีตประเพณีในการเมืองการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพไว้มันมาจากบรรทัดฐานทางนิติศาสตร์ ที่วางหลักการจนประมวลเป็นบทหลักการได้ คนที่ไปเรียนกฎหมายในอังกฤษหลายคนก็จะรู้ดีว่ากว่าจะได้หลักกฎหมายอันหนึ่งอ่านคำพิพากษาของศาลเท่าไหร่ จึงจะได้มาหนึ่งหนึ่งเรื่อง และการร่างประมวลกฎหมายทำไมใช้เวลานานก็เพราะว่าเขาต้องเอาคำวินิจฉัยของศาลและแนวทางที่เคยวินิจฉัยในจารีตมาวางหลักการในรัฐธรรมนูญ เพราะนั้นกรณีมาตราหกสิบแปดการใช้อำนาจของศาลผมคิดว่าเมืองไทยมันเพิ่งเริ่มอ่ะ
การใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเมืองไทยมันเพิ่งเริ่มอันนี้จริงนะฮะคือยุทธศาสตร์ของอีกฝ่ายที่มีอำนาจนั้นรัดกุมมากยึดอำนาจร่างรัฐธรรมนูญทิ้งรัฐธรรมนูญไว้เสร็จแล้วทิ้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไว้เพื่อเป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนั้นในแบบที่ ทั้งสภาและรัฐบาลซึ่งได้เสียงข้างมากมาในการเลือกตั้งไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็ต้องยอม สยบต่ออำนาจนั้น นี่คือความเป็นจริงของการต่อสู้ของฝ่ายก้าวหน้าในปัจจุบันคือ ดันอีกฝ่ายมันดันไม่ขึ้นมันมีเพดานอยู่ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ ติดตาม Divas Cafe นะครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ